ค่ะสวัสดีนะคะก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะวันนี้ก็จะมาทำ เมนูนะคะ แกง ผักหวานนะคะ ใส่เห็ด แล้วก็ไข่มดแดงนะคะ ก็มี ค่ะก็นำหม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้นะคะลงไปนะหม้อ แล้วก็จะมาตำพริกนะคะ ก็มีพริกขี้หนูนะคะแห้งนะคะ ก็พริกนี่นะคะเนี่ย ใส่พริกแดงนะคะลงตำ ให้มันแตกนะคะ พริกนะคะใส่ในหม้อนะคะ ก็รอให้หม้อเดือดนะคะ ค่ะพอหม้อเดือดนะคะก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่ ชูรสนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อความนัวความแซ่บนะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง ก็รอหม้อเดือดนะคะ เดือดอีกครั้งนะคะ หม้อเริ่มเดือดอีกครั้งก็จะใส่ เห็ดเข็มนะคะ อันนี้นะคะเป็นเมนู โอ้โหดอกผักหวานก็ ติดไปด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะ ก็รอ ให้หม้อเดือดอีกครั้งนะคะ ค่ะก็หม้อเดือดอีกครั้งจะใส่ผักหวานแล้วนะคะตอนนี้ ผักหวานที่เตรียมไว้นะคะก็จะใส่ลงไปนะคะ ผักหวานแล้วดอกผักหวานนะคะเนี่ย ใส่ในหม้อนะคะ ใส่ ชะอมนะคะ เพื่อกลิ่นหอม แซ่บนัวนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะก็จะใส่ ไข่มดแดงแล้วนะคะลงไปนะคะก็รสชาติก็จะเปรี้ยวนิดๆนะคะเพราะว่ามีแม่มดแดงนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะใส่มดแดงแล้วก็ปิดไฟ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกท่าน น่าอร่อยไหมคะเนี่ย จะตักใส่ถ้วยนะคะ เสิร์ฟความอร่อยนะคะ วันนี้แกง เห็ดใส่ดอกผักหวานนะคะ พร้อมไข่มดแดง ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ